สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับใบแปะก๊วยนะคะ ซึ่งเป็นสมุนไพรที่มีคุณสมบัติในการบำรุงสมองและระบบประสาทของเราค่ะ และที่สำคัญก็คือ กาแฟ AuE ได้มีการเพิ่มใบแปะก๊วยเป็นส่วนผสมในกาแฟของเรา เพื่อให้คุณได้รับประโยชน์จากสมุนไพรในทุกแก้วที่คุณดื่มค่ะ ใบแปะก๊วยนะคะ ก็จะเป็นสมุนไพรที่มีต้นกำเนิดจากประเทศจีน ซึ่งใบแปะก๊วยถือเป็นหนึ่งในสมุนไพรที่เก่าแก่ที่สุดในโลก โดยใช้ในทางการแพทย์แผนจีนมาเป็นเวลานาน เพื่อบำรุงสมองและระบบประสาทค่ะ ใบแปะก๊วยมีสารสำคัญหลายชนิดนะคะ เช่น กิงโกไลด์และฟลาโวนอยด์ค่ะ ซึ่งช่วยในการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด และป้องกันการเกิดลิ่มเลือดในเส้นเลือดค่ะ ใบแปะก๊วยมีสารกิงโกไลด์ซึ่งเป็นสารที่ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังสมองนะคะ และยังมีคุณสมบัติในการป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมอง นอกจากนี้ยังมีฟลาโวนอยด์ที่ช่วยในการต้านอนุมูลอิสระ และบำรุงสุขภาพของหลอดเลือดค่ะ จากงานวิจัยใน Journal of Neuroscience พบว่าจิงโกไลด์ช่วยในการเสริมสร้างการทำงานของสมอง และเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้และความจำค่ะ ประโยชน์หลักของใบแปะก๊วยคือ การบำรุงสมองและระบบประสาทนะคะ เช่น 1. เพิ่มสมาธิและความจำ ช่วยกระตุ้นการทำงานของสมองและเพิ่มความสามารถในการเรียนรู้ค่ะ 2. ป้องกันโรคสมองเสื่อม โดยจะลดความเสี่ยงของโรคอัลไซเมอร์และการเสื่อมของเซลล์สมองค่ะ 3. เพิ่มการไหลเวียนของเลือด ช่วยในการไหลเวียนของเลือดไปยังสมองและส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ 4. บำรุงสุขภาพหลอดเลือด ช่วยลดการเกิดลิ่มเลือดและป้องกันการอุดตันในหลอดเลือดค่ะ งานวิจัยที่ตีพิมพ์ใน Journal of Alzheimer's Disease พบว่าใบแปะก๊วยสามารถช่วยชะลอการเสื่อมของสมองในผู้ที่มีสภาวะสมองเสื่อมค่ะ และช่วยเพิ่มความสามารถในการจำในผู้ที่มีปัญหาด้านความจำค่ะ ในกาแฟ AuE เราได้มีการเพิ่มใบแปะก๊วยเป็นส่วนผสมในกาแฟนะคะ เพื่อให้คุณได้รับประโยชน์จากการบำรุงสมองและเสริมสุขภาพในทุกแก้วที่คุณดื่มค่ะ การดื่มกาแฟ AuE ที่มีใบแปะก๊วยเป็นส่วนผสม จะช่วยให้คุณได้รับประโยชน์จากสมุนไพรที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ และช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดในร่างกายค่ะ การศึกษาที่ตีพิมพ์ใน Journal of Psychopharmacology พบว่าใบแปะก๊วยช่วยปรับสมดุลของสารเคมีในสมอง และช่วยเพิ่มความจำในผู้ที่มีอาการความจำเสื่อมเล็กน้อยค่ะ งานวิจัยใน British Journal of Clinical Pharmacology ยังพบว่าใบแปะก๊วยช่วยลดอาการวิตกกังวลและเพิ่มการทำงานของสมองในผู้สูงอายุค่ะ สรุปได้ว่า กาแฟ AuE ที่มีใบแปะก๊วยเป็นส่วนผสมนะคะ ไม่เพียงแต่ทำให้คุณรู้สึกสดชื่นและกระปรี้กระเปร่า แต่ยังช่วยบำรุงสมอง เพิ่มสมาธิ ลดการเสื่อมของสมอง และเสริมสุขภาพหลอดเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพในทุกๆแก้วที่คุณดื่มค่ะ กาแฟ AuE ที่มีใบแปะก๊วย จึงเป็นทางเลือกที่ดีในการเสริมสร้างสมาธิและบำรุงสุขภาพในทุกๆวันค่ะ
หากท่านต้องการดื่มกาแฟดีๆ หรืออยากช่วยทำการตลาดนะคะ กรุณาติดต่อ ดีเจหนูโหนก อิสระเดือนเพ็ญ เบอร์โทร 0656233698 0979635339 ค่ะ และติดตามข่าวเรื่องการรับซื้อกระท่อมและกาแฟ AuE จากรายการวิทยุของ ดีเจหนูโหนก อิสระเดือนเพ็ญ ซึ่งเป็นรายการสดและมีทุกวันนะคะ 2 ช่วงเวลาก็คือ ตี 5 ถึง 7 โมงเช้า ในรายการคุยทุกเรื่องอย่าเคืองกันนะจ๊ะ และ 19 ถึง 22 นาฬิกาในรายการคุยกันก่อนนอนพักผ่อนสบายสไตล์หนูโหนกค่ะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์วิดีโอนี้ หากคุณมีคำถามเกี่ยวกับกาแฟ หรืออยากเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเรา สามารถติดต่อเราได้ที่ข้อมูลด้านล่าง ขอบคุณค่ะ